เนี่ย เอาอย่างเดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่ทันเดี๋ยว
กำลังจะหารูป ติดอันเนี้ย เปิดได้เหมือนกัน จะเอารูปใส่
คนเขาบอกจะให้ไปวัดเขาเลยอะ
ศิลปากรท่านมีความประสงค์ที่จะมาเป็นประธานที่วันนี้งานที่ดำเนินการ เหมือนอาทิตย์ของสำนักคือสำนักช่างศิลป์นะครับมาดำเนินการในวันนี้นะครับซึ่งนะครับ สำหรับหน่วยงานอื่นๆก็ต้องขออนุญาตขอบพระคุณมา